สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้พวกเรามาที่บ้านสวนกันอีกแล้วค่ะ มากันในช่วงบ่ายๆ ตอนที่เรามาฝนก็ตกหนักเลยค่ะเพื่อนๆทำอะไรไม่ได้เลยก็เลยเข้าไปอยู่ในบ้าน ตอนนี้ฝนหยุดแล้วแดนก็ออกมาตัดหญ้าค่ะ ตอนนี้ที่เดนมาร์กอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ดูต้นองุ่นของเรานี่ แตกกิ่งแตกก้านเต็มไปหมดเลย ดูนี่ค่ะเพื่อนๆ ลูกเขาออกมานี่แล้วนี่ เห็นลูกแล้ว ดูท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่เลย ลูกแพรของเราก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ ดกมากเลยปีเนี้ย ถ้าพายุไม่เข้าพวกเราก็จะได้กินแพรกันอีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นต้นแอปเปิลที่ปรุงมามัดกิ่งเขาไว้ค่ะ เขาดกมากๆเลย ตอนนี้เห็นลูกเขาเต็มที่แล้ว กิ่งเดียวมีเยอะมากเลย ต้นนี้นะปีนี้ดกสุดยอด ปรุงใส่ปุ๋ยขี้ม้าบำรุงตอนแรกแล้วก็ตบท้ายด้วยปุ๋ยขี้ไก่ อันนี้เป็นแอปเปิลพันธุ์ Discovery ค่ะ ดกอีกแล้วปีนี้มาครั้งนี้เห็นลูกโตขึ้นมากเลย ข้างในนั่นเต็มเลยค่ะ ปีนี้ได้กินแอปเปิลกันแบบสะใจเลยล่ะ ข้างบนนั่นค่ะ ต้นเชอร์รี่ของเราปีนี้เราไม่ได้เอาตะข่ายคลุมเลยค่ะ มีไม่กี่ลูก เสียเวลาคุมก็เลยปล่อยให้นกเขากินหมดเลย ปีนี้เราไม่ได้กินเชอร์รี่ที่สวนของเราเลยค่ะ จะให้เพื่อนๆดูดอกกุหลาบ เพื่อน เอฟ ซี ถามว่าดอกกุหลาบยังมีอยู่อีกเหรอเดนมาร์ก มีค่ะเพื่อนๆเนี่ย ดูช่อของเขา สวยมากสีชมพูอ่อนๆ ดูความดกของเขา ดกจนกิ่งเอ็นลงมาเลยเวลาฝนตกอ่ะ อืม สวยจังเลย โอ้ดูข้างล่างนี่ค่ะเพื่อนๆติดดินเลยค่ะ โอ้หนักมาก อืม สวย เดนเขาจะเคลียร์พื้นที่จะตั้งถังขยะให้ดีๆค่ะ เวลาลมพัดมาจะได้ไม่ล้ม ดูแบล็คเบอร์รี่ของเราค่ะ มาทีไรก็ให้เพื่อนๆชมกันทุกที ปีนี้ดกมากๆค่ะเพื่อนๆหากใส่ปุ๋ยขี้ไก่นี่ค่ะ ลูกเริ่มแดงแล้ว ถ้าแดดดีๆเนี่ยเขาก็จะสุกเร็วมากเลย เดี๋ยวเข้าไปดูมะเขือเทศในเรือนกระจกเรือนเล็กกันก่อนว่าเขาจะโตมากขนาดไหน ไม่ได้มาตั้งเป็นสองอาทิตย์แล้วค่ะ โอ้โห มีมดมาเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวนำไอ้เพี้ยมาเลยแหละเนี่ย มะเขือเทศของเราไม่ได้รดน้ำมาสิบห้าวัน นี่ค่ะ นี่ น้ำแห้งไปเยอะเลย รากของเขาลงไปในกล่องโฟมข้างล่างนั่น มดเริ่มมาแล้ว ลูกของเขาเริ่มออกมาแล้วค่ะ ตอนที่มาตอนนั้นน่ะใบเขาเหลืองแล้วก็ต้นเขาไม่ค่อยโตค่ะ ปรุงใส่ปุ๋ยไปอีกรอบนึงโตมากๆ แล้วก็ดอกออกเต็มไปหมดเลยค่ะ ลูกเล็กๆ ส่วนอันนี้เป็นมะเขือเทศที่ปรุงซื้อมา ลูกกระจิตหนึ่ง เอาไปทำสลัดอร่อยค่ะ เริ่มเหลืองละ ตอนแรกก็เหลืองเหมือนกันต้นเนี้ย ใบเขาเหลืองเหลืองปรุงก็ใส่ปุ๋ย ตอนนี้ดอกออกเต็มเลยค่ะ สูงท่วมหัวปรุงแล้วอะ มีลูกสุกแล้วค่ะ นี่สองลูกเดี๋ยวปรุงเก็บไปเลย กว่าจะได้มาอีก เดี๋ยวจะลูกจะเน่าหมด นี่ค่ะ อันนี้อีกลูกหนึ่ง เอาไปเก็บไว้น่าจะแดงกว่านี้ รั้วทางด้านเนี้ยที่ปรุงบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วอะว่าฝรั่งเพื่อนบ้านนะจะเอาบริษัทที่รับจ้างตัดกิ่งไม้โดยเฉพาะ เขาบอกว่าอีกสิบสี่วันฉันจะเอามาตัดเขาก็มาตัดจริงๆค่ะ เนี่ย หมดเลยค่ะโล่งหมดเลย ดูลำต้นของเขาเนี่ยใหญ่มากๆค่ะเพื่อนๆ เก่าแก่ตั้งแต่สมัยพ่ออยู่เนาะไม่รู้กี่ปีมาแล้ว จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูมะเขือเทศในเรือนกระจกเรือนใหญ่กันดีกว่าว่าจะสูงขนาดไหน อืม โอ้เพื่อนๆความสูงของมะเขือเทศ ดู สูงไปติดบนหลังคาโน่นนะคะ ดูดอกของเขา โอ้โห อลังการงานสร้างจริงๆ ดูค่ะข้างหลัง สูงมาก สูงกว่าหัวปุงอีก ตอนนั้นมาแค่ประมาณไหล่เนี่ยค่ะ โอ้ มีลูกแล้วนะเนี่ย ตอนนี้ลูกออกมาเยอะเลย ลูกเล็กๆก็มี โอ้ ต้องค่อยๆคลานเข้ามาแล้ว มันดูกิ่งนี้นะคะ เพื่อนๆเอ็นลงมาเลยค่ะ เดี๋ยวปุงต้องจับมัดขึ้นไปแล้วล่ะ นี่ ลูกกำลังออกมาเต็มเลย นี่ค่ะ ติดอยู่กับข้างฝาเรือนกระจกเนี่ยค่ะ ลูกใหญ่มากอะ แต่ยังไม่แดงง่ายๆหรอก เพราะว่าอากาศไม่ค่อยร้อน มอดมาตามใต้ต้นมะเขือเทศ กลัวจะโดนกิ่งเขาไปเจอลูก โดนลูกเขาจะหัก ออกมายังไงเนี่ยใหญ่กว่าเพื่อนเลย โอ้ไม่ได้มาไม่กี่วันเองอะ ลูกใหญ่ลูกโตขนาดนี้เลยเหรอ ลูกนี้ก็ใหญ่ค่ะ ปีนี้เราจะได้กินมะเขือเทศกันแล้ว หนัก นี่ขนาดลูกยังไม่โตนะ นี่ก็ออกเต็มเลยค่ะ ถากหญ้าอย่าเลยเด้นะ มาสวนแล้วก็มันดีแท้ๆ ดู
กุหลาบสวยไหม
<laughs> กุหลาบสวยแดน อันนี้เป็นกุหลาบ
กุหลาบมากๆกุหลาบสวยไหมนะ
กุหลาบสวยกุหลาบของเรา
ครับ ครับ
เพื่อนๆดูค่ะ กุหลาบที่ปรุงเอามาปลูกไว้ เมื่อตอนที่ปรุงมาครั้งแรกดอกเขาตูนแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ออกมาใหญ่ไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดอกโตๆสวยๆ สวนของเราก็มีกุหลาบเองด้วยนะ โอ้ยดอกอะไรจะใหญ่ขนาดนี้ ดูกลีบของเขา แดนอยากจะลองดมดู
Mm.
Dufter godt.
Hvad
<laughs>
Spændende.
พนักงานทำสวนของเรา วางเรียงถังขยะไว้ให้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาเก็บผลไม้กันค่ะเพื่อนๆ ดูช่อของเขา ต้นไม่ใหญ่ค่ะเพื่อนๆ มีทุกปีเลย ภาษาเดนมาร์กเรียกว่าแรปค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อ้าวนาตาลี ดูค่ะเพื่อนๆ งามมากๆเลย สีสด โอ้ตัวอะไรเนี่ย แมงเต่าทอง <laughs> เก็บไปต้มใส่น้ำตาลทำน้ำผลไม้ดีกว่าเราไปกินโคล่า นี่ค่ะ เต็มกำมือเลย นาตาลีกลัวตัวแมลงเหรอ
Åh, se lige den er græsser der.
ไหน
Se, den er helt grøn der.
โอ้จับสิลูก จับสิ
Ej mor, den kommer til at flyve væk.
ไหน
Eller hvad er det overhovedet?
เดี๋ยวซิซิซิมาสิ ตั๊กแตนสีเขียวก็มีบนต้นผลไม้ของเราด้วย แต่กับพริกเกลืออร่อยนะนาตาลี อืมตะวันยังไม่ตกดินเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศหนาวแล้วคงต้องไปใส่เสื้อเพิ่มเนี่ยผ้าพันคอด้วย ลูกๆก็มาช่วยกันตัดกิ่งไม้ มาทีไรก็ภารกิจของเราก็ยังไม่เสร็จค่ะ แดนจะเลื่อยเอากิ่งใหญ่ๆเนี่ยเอาไว้ทำฟืน เวลาหน้าหนาวเราจะได้ไม่ต้องซื้อเขามากค่ะ ลูกต้องไปตัดกิ่งเล็กๆทางนู้น เดี๋ยวไปเก็บเอาไว้ข้างๆนะลูก เก็บข้างๆจะได้มีทางเดิน
Ja, jo, jo.
ค่อยๆค่อยๆลูกเดี๋ยวถูกกระจกแตก
Jeg vil nok ikke til at kunne lide det.
ต้องซื้อเครื่องที่เป็นไฟฟ้ามา
Men jeg synes bare, den måde, hun synger den på,
ตัดจืดจืดทีเดียวเสร็จ
Okay.
ภารกิจอันยิ่งใหญ่
Kigge
เดี๋ยวเราจะตัดกันไปเรื่อยๆ ตัดให้ได้มากที่สุดค่ะ
Og sådan, altså, det er meget dårligt op af dem, så er de færdige. Så derfor.
เดี๋ยวเรามาเข้าครัวทำข้าวมันไก่กินกันค่ะเพื่อนๆ น้ำเดือดแล้วใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชาค่ะ ซื้อไก่มาหนึ่งตัวแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เอาไปต้มเลยค่ะ กะหล่ำดอกออร์แกนิกค่ะเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไปในน้ำต้มแล้ว ไก่สุกได้ที่แล้วค่ะ ต้มไม่ต้องเละมาก อันนี้เป็นมันไก่ที่หั่นออกมาจากตัวไก่ค่ะ เจียวพอหนังไก่เหลืองแบบนี้ก็ตักหนังไก่ออกเลยค่ะ ใส่กระเทียมกับขิงลงไปผัดให้หอมๆเลยค่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิเก่าที่นำมาซาวน้ำแล้วสามครั้งค่ะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำปรุงก็เอาใส่ในหม้อหุงข้าวเลย เทกระเทียมกับขิงที่เราเจียวไว้ใส่ลงไปในหม้อข้าวเลย ปรุงจะไม่เอาข้าวไปผัดค่ะเพื่อนๆ ผงปรุงรสผักใส่ไปครึ่งก้อนค่ะ เกลือป่นหนึ่งช้อนชา น้ำตาลอ้อยออร์แกนิกหนึ่งช้อนชา ใส่น้ำต้มไก่ลงไปกะเอาพอประมาณค่ะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเลยค่ะ อันนี้เป็นใบเตยแช่แข็งเพิ่มความหอม กดหม้อหุงข้าวหุงกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่กันค่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้ที่มีเต้าหู้ยี้อยู่ด้วย ไม่ใช่น้ำจิ้มสุกี้หวานค่ะ พริกหยวก ผักชี มะเขือเทศ กระเทียม ขิง นี่จะเป็นน้ำตาลอ้อย เป็นน้ำตาลออร์แกนิกค่ะ รสชาติจะไม่หวานมาก น้ำซุปละลายกับซุปผักหนึ่งก้อน น้ำมะนาวสดๆ น้ำส้มสายชูค่ะ อืม หวานเปรี้ยวเค็มได้ที่แล้วค่ะ นี้เป็นพริกป่นที่ปรุงคั่วเองมาจากบ้านนะหอม แต่ว่าอย่าใส่เยอะเพราะว่าเดวิดเขาจะกินไม่ได้ค่ะ แต่งด้วยใบผักชีซะหน่อยค่ะ แตงกวาญี่ปุ่นออร์แกนิกปลูกเองลูกใหญ่มากๆค่ะ โกยข้าวเอาข้างล่างขึ้นข้างบนจะได้สุกเท่าๆกัน แล้วก็ปิดฝาหุงต่อไปอีกให้จนสุกเลยค่ะ แครอท บวบที่ปรุงปลูกเองค่ะเพื่อนๆ ใส่มะเขือเทศลงไป ไก่ต้มของเราก็เลาะกระดูกออกไปแล้วค่ะ ไก่ตัวนึงก็ได้เยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆ
Du skal allerede til at sove. Du får ikke engang tid til at nyde.
เอาผลไม้กับผักออกไปเลยลูก น้ำซุปของเราค่ะเพื่อนๆ ใส่ผักชีกับต้นหอมในน้ำซุปด้วยค่ะ จะได้หอมๆ นี่ก็จะเป็นน้ำซุปของเราทั้งหมดสี่ถ้วยค่ะ ข้าวมันไก่ก็สี่จานเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็น้ำจิ้มข้าวมันไก่ค่ะ เป็นไก่ที่เราต้มไว้แล้วก็ถ้าใครไม่พอก็มาตักเอาอีกได้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักสลัดของเรา ผลไม้ก็จะมีเชอร์รี่แล้วก็แตงโม เป็นกระหล่ำดอกลวกค่ะ เป็นเค้กกล้วยหอมที่ปรุงทำมาจากบ้านค่ะเพื่อนๆ มาทานข้าวมันไก่ด้วยกันกับพวกเราค่ะเพื่อนๆ ไม่เผ็ดมากอะลูก เดวิดในนี้มันมีมะเขือเทศด้วยนะลูก
อร่อยมากๆเลยค่ะ
<laughs>
อืม นั่นนะครับ
มื้อค่ำวันนี้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้อะไรทานกันเนาะยกมาทานด้วยกันค่ะ
Og vitaminer dem her også.
Først så tager I noget ris, ikke? Og så tager I noget kylling, tager I lidt agurk ind i munden, og så derefter så tager I suppen.
Ja.
Smager godt. Er det ikke det, mor?
<laughs> ใช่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  ทานด้วยกันกับเพื่อน
Det er ikke smart. Det eller jo, det er faktisk smart. Men, men.
ทานอาหารพร้อมกินนะ
ๆอืม อร่อย ปรุงไม่มีพริกสดใส่ค่ะเพื่อนๆไม่ได้เอามาด้วย ใส่พริกป่นนะตาลีเขาบอกเผ็ดไม่ค่อยมากเขาอยากใส่พริกอีกพอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวเผ็ดมากเนี่ยนะ กลัวลูกชายเดวิดกินไม่ได้ค่ะเพื่อนๆจะใส่พริกเยอะ กลัวเขาจะเผ็ด สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ข้าวมันไก่เราทำกินเองอะ เราอยากใส่ไก่เท่าไหร่ก็ได้น้ำซุปเราตักเท่าไหร่ก็ได้ผักเราจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ เวลาเราไปซื้อเขาเขาหยิบมาให้เรานิดๆหน่อยๆไม่พอกิน
Hende der, øh,
อืม
og vi bagen, jeg så vi bagen godt. De er professionelle.
Ja.
Ja, altså nej. Selvfølgelig så fritidsjob.
ต่อด้วยผลไม้ตามฤดูกาลค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเชอร์รี่มาจากตุรกีค่ะเพื่อนๆ อยู่ยุโรปก็กินเชอร์รี่ อยู่เมืองไทยก็กินทุเรียนเงาะลำไย เค้กกล้วยหอมที่พงทำมาจากบ้านค่ะ <laughs> เกินีโชคดีค่ะเพื่อนๆ
โชคด
ผมว่าเค้กกล้วยหอมมาทำเป็นแบบ แบบเนี้ยดีกว่าเป็นชิ้นใหญ่
อร่อยครับ
ๆ อร่อยอ่ะแดน
อร่อยครับ
ต้องกินกับกาแฟ นี่ตอนค่ำแล้วค่ะไม่กินกาแฟแล้ว ของนาตาลี นาตาลีแท้ไปแล้วเอามาชูกล้อง อืมอร่อย กินแตงโมกับ ขนมเค้กกล้วยหอม นาตาลี อืม อร่อย ต้องกินกับกาแฟหรือไม่ก็ชา
ข้าว อือฮึอือฮึ
กินข้าวกินผลไม้กินขนมเค้กกัน เดี๋ยวคืนนี้เราก็นอนกันอยู่ที่เนี่ยค่ะ
ขอบพระคุณทุกๆการติดตามรับชม นอนหลับฝันดีค่ะเพื่อนๆ และไว้พบกันใหม่ในคลิปวันพรุ่งนี้
กินได้เป็นกิโล
สวัสดีค่ะ
นาตาลีอิ่มแล้ว
<laughs>